สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Nissan Almera นะฮะ ตัวนี้ Almera ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ขนาดนี่ฮะ ขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะ ใหญ่โตจริงๆเลยฮะ พร้อมกับกล้องนะครับ เป็น เดี๋ยวเบาแอร์สักนิดนึงลมแอร์นะครับ อ่า เพราะว่ากล้องถอยนะฮะ เข้าเกียร์ถอยครับ เข้าเกียร์ถอยภาพขึ้นมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยขณะถอย โอเคนะครับ ต่อมาฮะ หน้าจอ Home นะครับ เป็นแบบนี้สวยงามนะครับ เป็นแรมสอง ROM สามสิบสอง ฮะ เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ เชื่อมต่อกล้องถอย โอเคนะครับ ก็เล่นครบครันนะฮะสำหรับ Android ตัวนี้นะฮะเล่น YouTube ก็ได้นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือสัญญาณ Hotspot ปล่อยเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ยังไม่เชื่อมต่อนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ฟีเจอร์ของหน้าจอหลักนะครับ แบบนี้ฮะ บอกถึงนะครับ ความเร็วนะครับ บอกถึงนาฬิกานะครับ อันนี้มีปิดเปิดไฟหรี่ด้วยนะฮะ น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ช่องลมแอร์ก็คงปรับได้เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนกรอบใหม่ให้เลยนะครับ นี่ฮะ ไฟผ่าหมากยังคงทำงานนะครับ อ่า เปิดไฟหรี่เห็นไหมหน้าจอ drop ลงไฟตรงนี้จะขึ้นเห็นไหมเห็นไหมไฟตรงหน้ารถขึ้นนะครับ ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟหรี่ให้ดูฮะ ไฟจะดับลงนะครับ เห็นไหมเปิดปุ๊บไฟมา ปิดปุ๊บ เหมือนจริงเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับใครสนใจก็ inbox ได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ